สวัสดีครับพวกเราสามหนุ่ม Kodomo ครับ
สวัสดีครับครับ
จะมาร้องเพลงรักเดียวของพี่ปูพงมุก เฮ้ย
เฮ้ยกูของแต๋ว
เฮ้ยพี่ปูพงตุ๊ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ปูพงศักดิ์
เฮ้ย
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 พี่ปูของสิทธิ์
เออ
เฮ้ย
เออถึงแล้วนะครับ
มันต้องเฮ้ยก่อนดิถูกไหม
มันต้องเฮ้ยก่อน
เฮ้ยเว้ย
มึงไงเต้ย
ปล่อยปล่อยผ่านไป ครับ
นี่
อะไร
นี่อะไรเนี่ย
สนับสนุนครับ
มันตามมวยครับ
น้ำมันตามวยสำหรับนักกีฬวย
นักกีฬาใช้นะครับ
เรามาฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับ นี่กีตาร์อันนี้ซ้อมนะไม่มีกีตาร์อันนี้กัน
มาก็ไม่เห็นนะดิ ให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกร้ายใจ จะให้ทำไง โอ้ยถึงรักแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดไปแปดครั้ง ถึงดาวก็ที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ให้ทางหัวใจ เอ้ย คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาส ที่เธอตกลงมา คอยจะรอจะคอย ที่เธอจะเห็นใจ
นะมีกีตาร์เกี่ยวกับมัน